คุณเคยคิดไหมคะ ว่าโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ กษัตริย์อยุธยาพระองค์นี้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่เปื้อนเลือดของพี่ชายสองคน และใช้เลือดหยดนั้นสร้างยุคทองที่ไม่มีใครคาดคิด นี่คือเรื่องราวของเจ้าสามพระยา กษัตริย์ผู้ประทับบนบัลลังก์แห่งโศกนาฏกรรม เจ้าสามพระยา กษัตริย์ผู้ประทับบนบัลลังก์แห่งโศกนาฏกรรม สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ยุคต้นของกรุงศรีอยุธยา ดินแดนที่เพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างอาณาจักรให้แข็งแกร่ง ถ้าพูดถึงกษัตริย์อยุธยา คุณอาจจะนึกถึงพระเจ้าอู่ทองผู้สถาปนา หรือไม่ก็ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถผู้ปฏิรูปการปกครอง แต่มีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่ทรงอยู่ตรงกลางระหว่างสองรัชสมัยนี้ พระองค์อาจจะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างเท่า แต่ทรงเป็นผู้ที่วางรากฐานอันมั่นคงทางอำนาจ และการแผ่ขยายอิทธิพลอย่างแท้จริง นั่นคือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 หรือที่เรารู้จักกันในพระนามเดิมว่า เจ้าสามพระยา รัชสมัยของพระองค์คือยุคทองแห่งการแผ่ขยายอาณาเขตของอยุธยาค่ะ ฟังดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ความยิ่งใหญ่นั้นเริ่มต้นจากภาพที่น่าสะเทือนใจที่สุดภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย ภาพที่พระองค์ต้องก้าวข้ามศพของพระเชษฐาที่สิ้นพระชนเพราะแย่งชิงบัลลังก์ณเชิงสะพานป่าทาน เรื่องราวของเจ้าสามพระยาจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของกษัตริย์ผู้เก่งกาจแต่เป็นเรื่องราวของอำนาจ ความสูญเสีย และการไถ่บาป ที่ถูกแปลงเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรม ที่ยังคงยืนตระหง่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกมิติแห่งรัชสมัยของพระองค์ ตั้งแต่การเมืองที่นองเลือด การทัพที่ยิ่งใหญ่ ไปจนถึงขุมทรัพย์ล้ำค่าที่ถูกซ่อนไว้ใต้เจดีย์ค่ะ ส่วนที่ 1 ปฐมบทแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ และการสืบราชสมบัติที่นองเลือด การสืบราชสมบัติและโศกนาฏกรรม 1.1 บริบททางการเมือง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ และปมขัดแย้ง เรามาเริ่มกันที่รากฐานของอำนาจก่อนนะคะ การสถาปนากรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 1890 ไม่ใช่การสร้างอาณาจักรเดียวโดดๆ แต่มันคือการรวมอำนาจของสองเครือข่ายใหญ่เข้าด้วยกัน คือ ราชวงศ์ละโว หรืออโยธยา และราชวงศ์สุพรรณภูมิ ซึ่งเป็นเครือข่ายอำนาจดั้งเดิมในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่เจ้าสามพระยาจะขึ้นครองราชย์สมเด็จพระอินทราชา ผู้เป็นพระราชบิดา ทรงได้ยึดอำนาจจากราชวงศ์ละโวอู่ทอง และสถาปนาให้สายสุพรรณภูมิเข้มแข็งอย่างยิ่ง โดยทรงวางแผนการสืบทอดอำนาจไว้อย่างดี โดยการกระจายอำนาจ และส่งพระโอรสทั้งสามพระองค์ไปครองเมืองสำคัญเพื่อคุมเครือข่ายอำนาจของราชวงศ์ค่ะ เจ้าอ้ายพระยา ทรงครองเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งถือเป็นเมืองลูกหลวงดั้งเดิมของสายสุพรรณภูมิ เมืองที่บ่งบอกถึงสายเลือดหลัก เจ้ายี่พระยา ทรงครองเมืองแพรกศรีราชา หรือเมืองสัน เมืองหน้าด่านสำคัญ เจ้าสามพระยา ในขณะนั้น ทรงครองเมืองชัยนาท ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเมืองพิษณุโลกในเวลาต่อมา เมืองหน้าด่านทางเหนือที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการคานอำนาจกับอาณาจักรสุโขทัยที่กำลังเสื่อมลง การจัดวางตำแหน่งแบบนี้ดูเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อม แต่เมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 1967 มันก็กลายเป็นการจัดวางคู่แข่งไว้ในจุดสตาร์ทที่พร้อมจะวิ่งเข้าใส่บัลลังก์เดียวกัน 1.2 โศกนาฏกรรมเชิงสะพานป่าถ่าน ศึกชนช้างชิงบัลลังก์ นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งโศกนาฏกรรมค่ะ ทันทีที่สมเด็จพระอินทราชาสวรรคต เจ้าอ้ายพระยาและเจ้ายี่พระยา ซึ่งเป็นพระเชษฐาทั้งสองพระองค์ ก็ได้ยกทัพเข้าสู่พระนครศรีอยุธยาเพื่อชิงราชบัลลังก์ทันที พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาได้บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้อย่างชัดเจนและน่าขนลุก ทั้งสองพระองค์ได้ทำยุทธหัตถีกันณบริเวณเชิงสะพานป่าถ่าน จนกระทั่งสิ้นพระชนม์พร้อมกันณที่นั้น ลองจินตนาการถึงภาพนะคะ สองพี่น้อง ลูกชายของกษัตริย์ ต้องแลกชีวิตเพื่อตำแหน่งสูงสุด และผลลัพธ์คือ บัลลังก์ว่างเปล่า บัลลังก์ที่เปื้อนเลือดพี่น้อง ในขณะที่โศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นในเมืองหลวง เจ้าสามพระยา พระอนุชาที่ครองเมืองอยู่ทางเหนือ ก็ได้เสด็จยกทัพมาถึง เมื่อพระองค์มาถึง ทุกอย่างก็จบลงแล้ว บัลลังก์ที่เคยมีผู้แย่งชิงมากมาย กลับว่างลงอย่างสงบ ทำให้พระองค์สามารถเสด็จขึ้นครองราชสมบัติได้อย่างปราศจากคู่แข่ง โดยทรงรับการสถาปนาเป็น สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 นักประวัติศาสตร์บางส่วน ตั้งข้อสังเกตว่า การบันทึกว่าพระองค์เสด็จมาถึงภายหลังที่พระเชษฐาสิ้นพระชนม์แล้ว อาจเป็นความพยายามของราชสำนักในสมัยต่อมา ที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กษัตริย์องค์นี้ ทรงอยู่เหนือความขัดแย้ง และมีความชอบธรรม โดยไม่ต้องแปดเปื้อนเลือดพี่น้อง อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะมาถึงช้าหรือเร็ว ความขัดแย้งที่จบลงด้วยการสูญเสียครั้งใหญ่ ก็ได้ถูกแปลเป็นแรงขับเคลื่อน ให้พระองค์สร้างความมั่นคงและเกียรติภูมิต่อราชบัลลังก์ของราชวงศ์สุพรรณภูมิ เพื่อที่โศกนาฏกรรมเช่นนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นอีก
ส่วนที่ 2 พระราชกรณียกิจด้านการทหาร การขยายอำนาจสู่ มหาอาณาจักร การทัพและนโยบายต่างประเทศ รัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 เป็นที่ประจักษ์ในด้านการทหารอย่างแท้จริง พระองค์ไม่ได้ทรงทำแค่การรักษาอำนาจ แต่ทรงขยายอำนาจ จนกล่าวได้ว่าเป็นการเริ่มต้นของการเป็นมหาอาณาจักรของอยุธยาค่ะ 2.1 ศึกพิชิตเมืองพระนครหลวง นครธม พ.ศ. 1975 กรณียกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ คือการทำสงครามกับกัมพูชา ซึ่งส่งผลสะเทือนต่อภูมิภาคนี้อย่างใหญ่หลวง เหตุผลของการยกทัพไปตีกรุงกัมพูชานั้นมีหลายประเด็นค่ะ ทั้งการแก้แค้นที่เคยถูกรุกรานมาก่อน การป้องกันภัยคุกคามในอนาคต แต่ที่สำคัญที่สุดคือ การผนวกศูนย์กลางอารยธรรมเขมรที่รุ่งเรืองอย่างเมืองพระนครหลวง หรือนครธมเข้าเป็นเมืองขึ้น เพื่อเสริมสร้างบารมี ทรัพยากร และเป็นการประกาศศักดาความเป็นมหาอำนาจให้โลกได้รับรู้ ในปีพ.ศ. 1975 สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 ทรงนำทัพหลวงเข้าโจมตี และล้อมเมืองพระนครหลวงไว้นานถึง 7 เดือน การโจมตีครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จทางยุทธวิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอยุธยาในยุคต้นเลยทีเดียวค่ะ อยุธยาสามารถตีเมืองนครธมที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรได้ ผลลัพธ์ทางการเมืองและการปกครอง 1. การสถาปนาอำนาจเหนือเขมร พระองค์ทรงให้พระนครอินทร์พระราชโอรสไปครองเมืองพระนครหลวงในฐานะเมืองประเทศราช นี่คือการแสดงอำนาจที่เด็ดขาด แต่น่าเสียดายที่อำนาจของอยุธยาในเขมรก็ไม่มั่นคงนักค่ะ 2. การกวาดต้อนผู้คนและช่างฝีมือ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การกวาดต้อนข้าราชบริพาร เชื้อพระวงศ์ ช่างฝีมือ และศิลปะวิทยาการจากเมืองพระนครหลวง มายังอยุธยา ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ศิลปะวัฒนธรรม และราชสำนักของอยุธยา รับเอาคติเขมรมาปรับใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คติสมมุติเทพ และขนบธรรมเนียมพิธีหลวงที่ทำให้กษัตริย์มีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น 2.2 การขยายอำนาจสู่หัวเมืองเหนือ และการรวมสุโขทัย นอกจากภาคใต้แล้ว ในรัชสมัยนี้ อำนาจของอยุธยายังถูกขยายขึ้นทางเหนืออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเข้ามามีบทบาทในอาณาจักรสุโขทัยที่กำลังเสื่อมอำนาจลง พระองค์ทรงใช้ความสัมพันธ์ทางเครือญาติ เป็นรากฐานในการรวมศูนย์อำนาจ โดยทรงอภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สองแห่งกรุงสุโขทัย จากนั้น พระองค์ได้สถาปนาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระราชโอรส ให้ไปครองเมืองพิษณุโลก ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของอำนาจหัวเมืองเหนือ การกระทำนี้เป็นการเตรียมความพร้อม และวางรากฐานทางอำนาจให้กับพระราชโอรสอย่างแนบเนียน และเป็นการรวมดินแดนสุโขทัยเข้ากับอยุธยา โดยสันติวิธี เป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากสุโขทัยมาสู่ราชวงศ์สุพรรณภูมิอยุธยา อย่างสมบูรณ์และเด็ดขาด เจ้าสามพระยาใช้กำลังทหารทางใต้อย่างเด็ดขาด และใช้การทูตและเครือญาติทางเหนืออย่างแยบยล นี่คือภาพของกษัตริย์ที่มองการไกล ผู้ที่เปลี่ยนพื้นที่เสี่ยงภัย ให้กลายเป็นฐานอำนาจของราชวงศ์ค่ะ ส่วนที่ 3 มรดกทางสถาปัตยกรรม ตำนานแห่งวัดราชบูรณะ และขุมทรัพย์ล้ำค่า วัดราชบูรณะ และการไถ่บาป ในเมื่อจุดเริ่มต้นแห่งอำนาจของเจ้าสามพระยาคือโศกนาฏกรรม มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ จึงต้องเป็นอนุสรณ์แห่งความอาลัยและอำนาจ นั่นคือการสร้างสรรค์ทางศาสนาและสถาปัตยกรรม โดยมีแกนหลักอยู่ที่ วัดราชบูรณะ 3.1 วัดราชบูรณะ อนุสรณ์แห่งความอาลัยและอำนาจ วัดราชบูรณะถูกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 1927 ทันทีที่พระองค์ขึ้นครองราชย์ ณ บริเวณเชิงสะพานป่าทาน ซึ่งเป็นที่ถวายพระเพลิงพระศพของเจ้าอ้ายพระยา และเจ้ายี่พระยา พระเชษฐาทั้งสองพระองค์ สถาปัตยกรรมปรางประธาน ปรางประธานของวัดราชบูรณะเป็นตัวแทนของศิลปะอยุธยาตอนต้น ที่มีความอลังการอย่างยิ่ง รูปแบบปรางได้รับอิทธิพลมาจากเขมร แต่มีการพัฒนาให้มีความสูงชะลูดและลดรายละเอียดลง เป็นการผสมผสานและพัฒนาศิลปะที่ได้จากการพิชิตนครธม กรุพระปรางและขุมสมบัติ นี่คือตำนานที่ทำให้วัดราชบูรณะโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ในปีพ.ศ. 2499 ได้มีการค้นพบกรุพระปรางอันล้ำค่า ซึ่งเป็นขุมทรัพย์โบราณที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในไทย ภายในกรุบรรจุไว้ด้วย พระบรมธาตุที่บรรจุในเจดีย์ทองคำ เครื่องทองและเครื่องราชูปโภค อาทิ มงกุฎ พานพระศรี กำไล สร้อยพระสอ และเครื่องประดับทองคำอีกกว่า 2,244 รายการ ซึ่งมีลวดลายที่งดงามและละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง พระพุทธรูปทองคำและสำริดจำนวนมากที่แสดงถึงรูปแบบศิลปะอู่ทอง หรืออยุธยาตอนต้น 3.2 นัยยะทางศาสนาและการเมืองจากการสร้างวัด การสร้างวัดราชบูรณะไม่ใช่เพียงการอุทิศส่วนกุศลให้พระเชษฐาเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่สำคัญอย่างยิ่ง 1. การฟอกความชอบธรรม การสร้างอารามหลวงขนาดใหญ่บนสถานที่เกิดโศกนาฏกรรม ถือเป็นกลไกทางพุทธศาสนาในการลบล้างภาพความรุนแรงจากการชิงบัลลังก์ และสร้างภาพลักษณ์ว่า กษัตริย์ผู้ขึ้นครองราชย์เป็นผู้ทรงธรรม และมีความเมตตาต่อบรรพบุรุษ เป็นการเปลี่ยนชัยชนะที่น่าเศร้า ให้เป็นความชอบธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ 2. การสะท้อนความมั่งคั่ง ขุมทรัพย์ทองคำที่ซ่อนอยู่ในกรุ ไม่เพียงแต่เป็นของถวายพระพุทธเจ้า แต่มันสะท้อนถึงความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของอาณาจักรอยุธยาในยุคต้น ซึ่งมาจากการค้าขาย และผลพวงจากการทำสงคราม โดยเฉพาะการตีได้เมืองพระนครหลวง ทองคำเหล่านี้คือหลักฐานที่ยืนยันถึงอำนาจและฐานะของอาณาจักรที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา เจ้าสามพระยา ทรงเปลี่ยนสถานที่เกิดโศกนาฏกรรม ให้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความศรัทธาและความรุ่งเรืองที่ยิ่งใหญ่ เป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่ เป็นทั้งการไถ่บาป และการประกาศอำนาจไปพร้อมๆกันค่ะ
ส่วนที่ 4 เศรษฐกิจและการบริหารราชการ รากฐานแห่งความรุ่งเรือง รากฐานเศรษฐกิจและการปกครอง แม้ว่าการปฏิรูปการปกครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จะมาถึงในรัชสมัยของพระราชโอรส คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แต่เจ้าสามพระยาก็ได้วางรากฐานความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และระบบการปกครองบางประการไว้ก่อนแล้วค่ะ 4.1 การค้าและเส้นทางเศรษฐกิจ อยุธยาในยุคเจ้าสามพระยา มีการค้าขายกับต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเจริญสัมพันธไมตรีกับราชสำนักจีน ซึ่งมีหลักฐานการส่งราชทูตไปหลายครั้ง วงเล็บ การค้าระหว่างประเทศ การค้าขายระหว่างอยุธยากับจีน อินเดีย และกลุ่มชาวชวามาลายู มีความคึกคักอย่างยิ่ง อยุธยากลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่เชื่อมโยงโลกตะวันออก และตะวันตกเข้ากัน วงเล็บปิด วงเล็บเปิด การนำเข้าความรู้และเทคโนโลยี ความสัมพันธ์ทางการค้ายังนำมาซึ่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและวิทยาการ ซึ่งเป็นปัจจัยให้กรุงศรีอยุธยา เติบโตเป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติ ในศตวรรษต่อมาอย่างรวดเร็ว ความมั่งคั่งที่เห็นจากขุมทองในกรุวัดราชบูรณะจึง ไม่ได้มาจากแค่สงครามเท่านั้น แต่มาจากพลังแห่งการค้าด้วยค่ะ วงเล็บปิด
4.2 การต่อเนื่องทางการปกครองก่อนกฎมนเทียนบาน ในรัชสมัยนี้ การปกครองยังคงยึดตามรูปแบบเก่า ที่มีการให้อำนาจแก่เจ้านายในการปกครองหัวเมืองสำคัญต่ำเช่น เมืองลูกหลวง หรือเมืองหน้าด่าน อย่างไรก็ตาม การส่งพระโอรสไปปกครองพิษณุโลก คือหัวเมืองเหนือ และนครหลวงคือกัมพูชา สะท้อนถึงความพยายามในการขยายอำนาจส่วนกลาง ไปควบคุมหัวเมืองและประเทศราชอย่างเข้มแข็งขึ้น นี่คือแรงผลักดันให้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถต้องทำการปฏิรูปการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจ เช่น การยกเลิกระบบเมืองลูกหลวงในเขตหัวเมืองชั้นในในเวลาต่อมา เจ้าสามพระยาจึงเป็นเหมือนผู้สร้างเวที ให้การปฏิรูปครั้งใหญ่นั้นเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนที่ 5 บทสรุปและอำนาจและมรดกที่คงอยู่ บทสรุปและการสืบทอดมรดก สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 คือเจ้าสามพระยา ทรงครองราชสมบัติ 24 ปี และเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. 1991 พระองค์ทรงมอบมรดกที่สำคัญที่สุดให้แก่แผ่นดิน นั่นคือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระราชโอรสผู้สืบเชื้อสาย จากทั้งราชวงศ์สุพรรณภูมิ และราชวงศ์สุโขทัย การขึ้นครองราชสมบัติของพระราชโอรสจึงเป็นจุดสูงสุดของการรวมอำนาจและดินแดนของสองอาณาจักรเข้าด้วยกัน ความมั่นคงทางการทหารและความมั่งคั่งที่เจ้าสามพระยาได้ทรงสร้างไว้ คือรากฐานที่แข็งแรงให้สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทำการปฏิรูปการปกครองครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อยุธยา ทุกวันนี้เรื่องราวของเจ้าสามพระยายังคงปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด ผ่านโบราณสถานและแหล่งเรียนรู้สำคัญ วงเล็บเปิด พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา เป็นแหล่งเก็บรักษาและจัดแสดงสมบัติทองคำที่ค้นพบจากกรุวัดราชบูรณะ เครื่องทองเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องยืนยัน ถึงความมั่งคั่งและความรุ่งเรืองทางหัตถศิลป์ในยุคต้นอยุธยาเท่านั้น แต่ยังเป็นบทสรุปแห่งพระปรีชาสามารถของกษัตริย์ ผู้ทรงเปลี่ยนแปลงโศกนาฏกรรม ให้กลายเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติไทย วงเล็บปิด วัดราชบูรณะยังคงตั้งตระหง่านอยู่ณเชิงสะพานป่าทาน เป็นเครื่องเตือนใจถึงศึกชนช้างที่น่าเศร้า และความเมตตาของผู้ชนะที่สร้างอนุสรณ์ถวายแด่ผู้แพ้ วงเล็บปิด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 คือเจ้าสามพระยาจึงไม่ได้เป็นเพียงกษัตริย์ในหน้าพงศาวดาร แต่เป็นกษัตริย์ผู้ใช้เวลา 24 ปีแห่งรัชสมัย ในการประสานรอนร้าวแห่งราชบัลลังก์แผ่ขยายอำนาจ และสร้างมรดกทางศิลปศาสนา ที่ยังคงส่องประกายมาจนถึงปัจจุบัน พระองค์คือผู้ที่เปลี่ยนโศกนาฏกรรมส่วนตัว ให้กลายเป็นชัยชนะของอาณาจักรอย่างแท้จริงค่ะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าสามพระยา กษัตริย์ผู้ประทับบนบัลลังก์แห่งโศกนาฏกรรม หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณมองประวัติศาสตร์อยุธยาด้วยมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ ฝากติดตามช่องของเรา กดไลค์และกดแชร์สคริปต์พอดแคสต์นี้ ออกไปให้เพื่อนๆที่สนใจได้ฟังกันเยอะๆนะคะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจให้เราทำพอดแคสต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ